เงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมิถุนายน 2567 จะมีการโอนเงินพิเศษเข้าบัญชีผู้สูงอายุในช่วงวันที่ 11 12 และ 13 มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งเป็นเงินพิเศษที่ภาครัฐจัดสรรให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศนะครับ โดยแบ่งเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 เมษายน 2507 จะได้รับคนละ 300 บาท ผู้ที่เกิดระหว่าง 1 ถึง 30 เมษายน 2507 จะได้รับคนละ 200 บาท และผู้ที่เกิดระหว่าง 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2507 จะได้รับคนละ 100 บาทนะครับ ซึ่งเงินจะโอนให้ในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 มิถุนายนนี้นะครับ ถ้าวันที่ 11 มิถุนายนก็จะโอนให้ผู้มีสิทธิ์ที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2495 ถ้าโอนวันที่ 12 มิถุนายนก็จะให้กับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2495 ถึง 31 ธันวาคม 2501 และถ้าโอนวันที่ 13 มิถุนายนจะโอนให้กับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2501 ถึง 31 พฤษภาคม 2507 นะครับ นี่คือเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้รับเงินคนละ 100 200 หรือ 300 ตามเกณฑ์อายุของแต่ละท่านนะครับ ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัญชีในช่วงวันที่ 11 12 13 มิถุนายนนี้นะครับ เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่มีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หรือจะมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดที่ระบุชื่อไว้ก็ได้นะครับ ท่านที่มีบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์กับเลข 13 หลักแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร เงินจะเข้าบัญชีนั้น แต่ถ้าเกิดท่านยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ให้ไปผูกพร้อมเพย์หรือถ้าไม่มีบัญชีธนาคารและไม่สะดวกไปเปิดใหม่ ก็มอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลใกล้ชิดที่ระบุชื่อไว้ก็ได้นะครับ เบื้องต้นสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดของแต่ละบุคคลได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 109 2345 หรือนำบัตรประชาชนไปติดต่อไปตรวจสอบข้อมูลได้ที่สำนักงานคลังจังหวัด หรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็สอบถามทางเจ้าที่ว่า ตัวท่านนั้นคุณสมบัติครบถ้วนมีผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยหรือยังถ้ายังต้องดำเนินการอย่างไรต่อนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีรายละเอียดมีข้อจำกัดแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าโดยหลักการกว้างๆเนี่ยเงินจะเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน13หลักไว้แล้วถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเงินจะเข้าบัญชีนั้นถ้ายังไม่มีก็ต้องไปดำเนินการติดต่อธนาคารและดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับนี่คือเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโอนเข้าบัญชีวันที่ 11 12 13 มิถุนายน 2567 นี้ครับ